โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม อาร์ตสตูดิโอกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดแอดออนของผมเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก่อนจะมาเล่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำคอกสัตว์กันนะครับผม โอเคนะเจ้าวัวดอกไม้สีเหลืองนะฮะ เจ้าหมูสีดำนะครับ เป็นสัตว์จากแอดออน Minecraft Earth นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำคอกแรกฝั่งนู้นดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้ก่อน โอเค ทำเล ขอที่กว้างๆกัน อืม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราจะเริ่มวางแถวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค นะฮะ โอเค ปุ๊บปุ๊บ เสาเป็นเสาไม้โอ๊กนะฮะ แล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆสัก ยี่สิบนะฮะ โอเค นับไปนะครับผม เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นับ นับไปเรื่อยๆนะผม โอเค ประมาณยี่สิบนะครับผม โอเค ตรงนี้ต้องขุดออกหรือเปล่าวะ ตรงนี้ยี่สิบละ ตัด ปุ๊บ ต้องวางเสาปุ๊บปุ๊บนะ <coughs> โอเค ก็กว้างประมาณยี่สิบคูณยี่สิบบล็อกนะครับผม โอเค เริ่มวางอันต่อไปกันเลย ปุ๊บปุ๊บ โอเคนะ เราได้ทำการวางปักรั้วแล้วก็ทำเนี่ย เดี๋ยวช่องตรงนี้เรามาใส่ประตูนะครับผม พี่อาร์ตก็ได้วาง เขาเรียกวางหรือเปล่าไม่รู้ ทำการปักรั้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วเอาตรงนี้เป็นช่องประตูนะ แล้วก็ถมพื้นไปหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการล่อเจ้าวัวนะฮะ โอเค ผู้โชคดีตัวแรกนะครับ เจ้าน้องวัว สีเหลืองนะฮะ เป็นวัวดอกไม้ มามามอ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 นะฮะ เฮ้ย มีตัวเดียว วัวดอกไม้สีเหลืองนะครับผม ตัวอื่นมีไหม จะได้ไปทีเดียวเลย เฮ้ย นี่เจ้าไก่สีดำนะฮะ มีอีกไหม ตรงนั้นเป็นวัวหรือเปล่า ตรงนั้นวัวหรือแกะ เอ้ย แกะ โอ้ ไม่ทันละ โอเค มา มา เข้ามาก็เข้ามาไปอยู่ข้อเดียวกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม โอเค เดินไปนะฮะ รอไปตามมาหรือเปล่า โอเค ตามมา เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่บ้านใหม่นะ โอ้ ข้างหน้าเป็นเจ้าวัว เจ้าวัวน้ำตาล น้ำตาลหรือเปล่า สีน้ำตาลหรือเปล่ามาเจ้าวัวสีเหลืองตามมาเออเป็นเจ้าวัวน้ำตาลนะเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันนะครับ ไปอยู่บ้านเดียวกันโอเคเจ้าวัวสีน้ำตาลนะฮะโอเคไปเข้าคอกเข้าคอก เข้าคอกมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคตามมาตามมาตามมาเร็วๆ เอาเจ้าวัวสีน้ำตาลไม่มา มามาอย่าทำตากระปุกกระปิบเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเราไปลากเจ้าวัวสีน้ำตาลขาวนั่นมาก่อนนะครับผม ฟึบมานี่มานี่เออมานี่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 มาใกล้ๆนี่มา มาใกล้ๆออกมาทำไมอะเจ้าวัวเหลืองดอกไม้เนี่ยเจ้าดอกไม้เหลืองเนี่ยมามามา โอเค โอเคปุ๊บ เดี๋ยวเราต้องรีบปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันจะหนีออกไปซะอีกนะฮะ โอเคมาจัดการป้อนปึ๊บ ฟึบโอเคชนเดมาคอมกันเดี๋ยวจะได้ลูกออกมาตัว เอ้า มันคนละสายพันธุ์มันไม่ผสมครับ add-on นี่สงสัยต้องเอาแบบ วัวประเภทเดียวกันมาผสมกันแน่เลยนะฮะ ฆ่าดีหรือเปล่า เอ้ยหรือว่าไงดีวะ อืมเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มกันอีกดีกว่านะผม เราต้องไปหาวัวแบบประเภทเดียวกันแน่เลยนะ add-on นี่โอ้ยเล่นยากเหมือนกันเว้ย โอเคเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคครับเดินมาหามาสักพักเราก็มาเจอแบบเจอแบบเป็นคู่ๆเลยนะฮะ เจ้าวัวนี่มันสีอะไรวะเนี่ยเออโอเคสีอะไรก็ช่างนะเดี๋ยวเราพาไปอยู่คอกก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเจอแบบแพ็คคู่นะง่ายต่อการผสมพันธุ์นะครับผมเพิ่มจำนวน ของเจ้าวัวของเรานะครับผมโอเคไปสีเดียวกันชัวร์รอบนี้ไป พาเข้าคอกก่อนนะครับผม ซึ่งเออ add-on อะไรนะ add-on Minecraft Earth นี่มัน สัตว์เพิ่มขึ้นมาเยอะแต่ก็เหมือนเดิมนะข้ามสายพันธุ์ไม่ได้นะครับผม สีไหนเป็นวัวอะไรวัวดอกไม้เหลืองก็ต้องเป็นดอกไม้เหลืองสองตัวคู่กันนะมันถึงจะผสมพันธุ์อันนี้เจ้าหมูสีน้ำตาลเหมือนมันเปื้อนโคลนมานะครับผม โอเคไปไป มาดิมาดิ มาเร็ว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 เข้าคอกกันเข้าคอก เอ้ยจะออกมาทำไม เข้าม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 าโอเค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 เดี๋ยวต้องปิดประตูก่อนไม่ได้เดี๋ยวมันจะหนี มาโอเคเสร็จทำการผสมพันธุ์เจ้าวัว ลายขาวลายเหมือนอะไรไม่รู้ช่างมันนะฮะโอเคมันใช่จริงๆด้วยนะต้องเป็น แบบ สัตว์ประเภทเดียวกันเท่านั้นนะฮะผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้นะถึงจะเป็นวัวเหมือนกันก็ตามนะผม โอเค <coughs> โอเคเดี๋ยวปักทอดนิดนึงกลัว creeper มาเกิดใน คอกวัวเนี่ยเฮ้ยโจรบุก เฮ้ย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 ของไม่พร้อมที่จะสู้ เอาไงดีเอาไงดี ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยออก ซอมบี้มาอีกแก โอเคเดี๋ยวเราหนีไปก่อนขังเจ้าซอมบี้ไว้ในนี้ อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่หนีโจรไปนอนในบ้านแล้วเราก็มาทำ ฟาร์มแกะกันต่อไปนะเห็นเจ้าแกะมีตรงนี้น่าจะมีหลายตัวอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มปัก เสาปักปักเสารั้วเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันเลยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ วางรั้วเสร็จแล้วเราก็มาใส่ประตูตรงนี้นะครับโอเค ใส่ประตูกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บโอเคเดี๋ยว หนีไปนอนกันก่อนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าแกะสีลุ้งครับโอ้ยแต่มีเจ้าซอมบี้อยู่ในน้ำนี่ด้วย มามาเดี๋ยวเราขุดให้เจ้าแกะมันขึ้นมานะผม ปุ๊บปุ๊บขุดมาเจ้าแกะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ซอมบี้ไม่เกี่ยว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมต้องขุดให้เพิ่มไหม มาขึ้นมาเออโอเคเยี่ยมมากอ้าวไม่ขึ้นอ่ะ ต้องขุดเพิ่มนะฮะสงสัยต้องขุดเพิ่มปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนี่กินไหมเนี่ย เออกินไหมกินไหมเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมา แต่มันมีตัวเดียวสิครับทำไมมันชอบมีตัวเดียววะแอดออนนี้ แกะมันต้องมาเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ โอ้แกะ แกะวัวเมื่อกี้วัวก็มาทีละตัวไม่มาเป็นคู่มันก็ทำฟาร์มทำฟาร์มยากสิครับเนี่ย นะฮะ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันหนีปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนฟึบฟึบฟึบไม่ตรงเว้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวไปปิดประตูแล้วเดี๋ยวคงใส่ต้องหนีไปนอนก่อนมั้งเนี่ยมันมืดแล้ว เดี๋ยวจัดการซอมบี้ตรงนี้ก่อนไปไหนละซอมบี้โอ้กลายเป็นดาวแล้วนะครับซอมบี้น้ำ อ่ะโอเคนะครับเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปล่อเจ้าแกะเข้าคอกกันนะตรงมีตรงนี้ตัวหนึ่งแต่มันก็ดันมีตัวเดียวนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา พาเข้าไปอยู่ในคอกเดียวกันนะครับผม เพื่อที่จะได้อันนี้เผื่อมันยังไงนะมันฟลุกอ่ะ มันฟลุกผสมพันธุ์กันได้นะไม่ไม่ไปไหนคอกแกอยู่นี่ โอเคโอเคมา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 ฟึบ โอเคมาแล้วมากินอาหาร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 ฟึบเดี๋ยวเราลองผสมอีกรอบนะป้อนอาหารให้มันหลับปิ้งกันอีกรอบ ไม่ผสมพันธุ์กันนะสงสัยต้องเป็นพันธุ์เดียวกันอย่างเดียวจริงๆนะผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน part หน้า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตคิดว่า ทำฟาร์มวัวกับฟาร์มแกะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะฮะ ใครถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคบ๊ายบาย